ค่ะรีวิวตัวกล้องรอบคันนะคะรถ MG5 ค่ะติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะจะเป็นหน้าตาของตัวกล้องนะคะจะเป็นตัวกล้องด้านหน้ารถค่ะติดตั้งด้านล่างของตัวโลโก้นะคะ มาดูตัวกล้อง ด้านข้างกันค่ะ จะเป็นทางด้านซ้ายนะคะ ติดตั้งตัว กระจก ติดตั้งเข้ารูปสวยงามค่ะ มาดูกล้องตัวหลังกันค่ะ ติดตั้งด้าน ทะเบียน ติดตั้งสวยงาม ดูตัวกล้องด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ จะเป็นด้านขวาค่ะ ตั้งตัวกระจกเหมือนเดิมนะคะ ติดตั้งเข้ารูปสวยงามนะคะ ติดตั้งพร้อมใช้งานกับตัวเครื่องเล่นเลย สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน Makerace Shop ค่ะรีวิวสินค้านะคะ กับตัวกล้องรอบคันค่ะ ติดตั้งกับรถ MG5 นะคะ ติดตั้งพร้อมตัวจอ Android ค่ะตอนนี้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูการใช้งานกันนะคะใส่เกียร์ถอยค่ะ อันนี้ภาพจะโชว์ขึ้นหน้าจอนะคะ เป็นกล้อง360ค่ะรอบคันเลย มีเส้นบอกระยะนะคะ แดงเหลืองเขียวค่ะ จะมีเป็นรีโมทคอนโทรลนะคะ ใช้งานกันดูค่ะ จะเป็นกล้องทางด้านซ้ายนะคะ จะมีตัวลำโพงค่ะด้านข้าง ตรงตามภาพเป๊ะๆเลยค่ะ จะมีอีกด้านหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กล้องคันนี้นะคะ รับคำสั่งตามตัวไฟเลี้ยวค่ะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะคะ จะเป็นตัวกล้องทางด้านซ้ายค่ะ เปิดทางด้านขวาค่ะ จะเป็นกล้องมุมด้านขวานะคะ ตรงตามภาพเลย จะมาพร้อมตัวรีโมทคอนโทรลนะคะ จะเป็นรีโมทตัวนี้ค่ะ สามารถ control ดูได้เลย จะเป็นซ้ายขวาด้านหน้าหรือว่าจะเป็นด้านหลังค่ะ มุมทั้งหมดเลย ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ จะเป็นทางเพจ Line เบอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่า walk in หน้าร้านได้สองสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ